ตกลงคนไหนพี่โป่งคะ
เขาเอง อ๋อ นี่ครับพี่โป่งแฮปปี้แลนด์
ใช่ครับน้องแอมนี่พี่โป่งเองครับ
พี่โป่งไม่เหมือนอย่างที่แอมคิดไว้เลยค่ะ
แล้วน้องแอมคิดว่าพี่โป่งเป็นยังไงล่ะครับ
ก็พี่โป่งเท่กว่าที่แอมคิดไว้อีกนะคะ
พุ่นหน้า
น้องคนนี้รสนิยมเขาประหลาดดีนะ
พี่โป่งก็เท่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วน้องแอมโอ้ นั่ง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 
โอ้โหดูนี่นะแสนรู้เนี่ยช้างเขี่ยเก้าอี้ให้นั่งด้วย
ตามสบายเลย
โอ้โห นี่พี่ลูกโป่งก็เป็นนักเลงหรือเป็นโรคนอนน้อยครับเนี่ย
เฮ้ยคนเป็นเบาหวานเป็นอย่างนี้แหละนั่งแล้วจะหลับ
น้องครับนี่พี่ลูกโป่ง เป็นนักเลงคุมแถวนี้ครับเอ่ยชื่อลูกโป่งแฮปปี้แลนด์นะครับรับรองครับผมขนลุกเกลียวทั้งตลาด นี่10 ต่อ 1เจอมาแล้ว
พี่โป่ง1เขา10
พี่โป่ง10เขา1แต่วันนั้นมันมากัน20 กว่าคนพอเห็นความน่าเกรงขามของพี่โป่งมันวิ่งหนีหมดเหลือคนเดียว โดนยับ
พี่เจกลก็พูดเกินไป
แหมพี่โป่งไม่ต้องถ่อมตัวแล้วครับคือน้อง วางใจเลยพี่โป่งเนี่ยคุ้มครองน้องได้แน่พี่พูดนี้
พี่โป่งคะ ถ้าหนูเป็นแฟนพี่พี่ปกป้องหนูได้ใช่ไหมคะ
พี่จะปกป้องน้องแอมสุดหัวใจเลยครับ
โอ้โห
ฮัลโหล ฉันอยู่ร้านขอบคุณครับ แกอยู่ข้างนอกเหรองั้นแกเข้ามาเลย
ใครล่ะครับน้องแอม
แฟนเก่าแอมเองค่ะ
เฮ้ยน้องครับ น้องนัดแฟนเก่ามาเจอกับแฟนใหม่ในร้านเดี๋ยวมันก็มีปัญหากันหรอกครับน้อง
มีก็ดีสิคะ ไอ้ตั้มแฟนเก่าหนูมันตามตื้อหนู ขนาดหนูไปมีแฟนใหม่ มันยังตามกระทืบแฟนใหม่หนูปางตายเลยค่ะ
โอ้โห
พี่โป่งคะ พี่โป่งต้องจัดการนะคะ มันจะได้เลิกยุ่งกับหนูสักที
สวยแล้วกู
ไหน ไหนแอมแฟนใหม่แอมคนไหน
นี่ไงพี่โป่งแฮปปี้แลนด์
ให้ท่านไม่อยากเจ็บตัวเนี่ย เลิกยุ่งกับแอมซะ
พี่โป่งจัดการมาเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงครับพี่ เดี๋ยวผมช่วยเอง
ไอ้น้อง เอ็งมาคนเดียวคิดว่าพี่กลัวพี่อยู่ตั้งหลายคน
ใครว่าฉันมาคนเดียว เฮ้ย
มึงยกโขลงมาเลยเนี่ยวะเฮ้ย
โอ้ยตายละ มีนัดกับหมอหมอจะตรวจประวัติที่ตา
เดี๋ยว ใครออกจากร้านนี้เละ
เละเลยครับ โอ้โห ไม่ได้มาร้านตั้งนานอ่ะทำไมถึงอยากกินกาแฟวันนี้มาเนี่ย ตายแน่กู
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป